สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่ใหม่กันนะ เป็นสำรับที่สวยงามมากเลยข้างหน้านี้เองนะคะ ชื่อว่า The Baroque Tarot นะคะ ชื่อคล้ายๆกับอีกสำรับหนึ่งที่เปิ้ลก็มีแล้วก็ชอบมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราแปะ insert ไว้ให้ว่าเป็นสำรับไหน แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดคือเปิ้ลเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจสำรับนั้นเหมือนกันแต่ได้มานานพอสมควรสำรับเนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็เป็นคนแพ้งาน art เนาะแล้วก็เป็น art แนววินเทจอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะชอบมาก พอเห็นปุ๊บแล้วก็ราคาดีค่ะไม่ถึง 2,000 บาทนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปตามกันได้ไพ่สมัยนี้ก็คือแบบ 2,000 up หมดแล้วถูกปะแต่ว่าสำหรับนี้เนี่ยยังมีความทองความสวยแล้วก็ยังไม่ถึง 2,000 เปิ้ลก็มองว่าราคาใช้ได้นะคะเป็น first edition ด้วยเราก็เลยสอยมากล่องก็เป็นกล่องจัวปังธรรมดานะ แข็งแรงค่ะไม่ใช่กล่องเปิดปิดด้านบนนะก็แข็งแรงทนทานดี นะคะมีคู่มือให้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะมีคู่มือให้ เป็นคู่มือขาวดำนะคะแล้วก็มีความหมายไพ่ ทั้ง upright แล้วก็ reverse เรียบร้อยก็เป็นความหมายมาตรฐานทั่วๆไปนะคะ ข้างในกล่องจะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีการซีลนะคะมันจะมีการแค่ซีล พลาสติกด้านนอกซึ่งเปิ้ลแกะไปก่อนหน้านี้แล้วด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยเราดูไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้เป็น ที่รัดมาเฉยๆนะ นี่ไพ่ มีความทองนะคะเขาก็จะเป็นดำทองเนอะซึ่งเปิ้ลแพ้อยู่แล้วดำทองขอบทองนะคะแล้วก็ด้านหลัง นิดนึงค่ะด้านหลังเนี่ยเปิ้ลก็พยายามดูว่ามันคืออะไรเฮ้ยมันจะใช้แบบ2ด้านได้ไหมถ้าเกิดใครติดตามรีวิวของเปิ้ลนะเปิ้ลมักจะชอบพูดว่าถ้าเกิดข้างหลังนะมันสมมาตรเนาะมันก็แปลว่าเหมือนมี2ด้านเท่ากันเนี่ยมันจะแปลว่าเป็นไพ่ที่สามารถอ่านแบบ reverse ได้สำหรับนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเกือบจะเหมือนกันก็คือด้านบนเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าในวงล้อมันไม่เหมือนกันเห็นปะมันเหมือนจะเป็นจักรราศีเป็นสัญลักษณ์ราศีอยู่ข้างในนี่ค่ะแต่ว่าด้วยความว่าคู่มือเขามีความหมาย upright แล้วก็ reverse แปลว่าเขาก็ตั้งใจจะทำให้อ่านแบบ reverse ได้แต่อันนี้คือเป็นความที่ นิดนึงที่ให้สังเกตแล้วกันเนาะว่ามันไม่ได้สมมาตรกันทีเดียวหมายถึงว่ามันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเนาะคือมันสมมาตรแหละแต่มันไม่เหมือนกันเป๊ะด้วยลักษณะข้างในซึ่งมันเป็นจักรราศีแล้วก็มีราศี แต่ความที่เปิ้ลสงสัยและฉงนกับเขามากเลยคือ ดูดิคือมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ราศีนะแต่เขาอะเวียนเขาเลยนะเวียนตามเข็มนาฬิกาแล้วกันเนาะซึ่งปกติอะถ้าเกิดเราศึกษาโหราศาสตร์มาเวลาเราทำจักรราศีหรือว่าเราแบ่งเป็นเรือนชะตาเนี่ยเราจะเป็นเขาเลยนะ ทวนเข็มนาฬิกา มันจะเริ่มต้นจากราศีเมษแล้วก็วนมาด้านล่างค่ะ เป็นพฤษภ มิถุน กรกฎใช่ไหม แต่อันเนี้ย สัญลักษณ์ราศีเขาอะเนี่ย มันก็ไม่เรียงด้วยนะ ราศีเมษอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็วนมาด้านนี้ วนแบบตามเข็มนาฬิกา เมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์วนมา ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตั้งใจจะทำแบบนี้เพราะอะไร หรือว่าไปเอารูปมายังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เปิ้ล ไม่เข้าใจคอนเซปต์ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในคู่มือเขาจะมีพูดถึงไหม คิดว่าไม่น่าจะมีนะ เขาน่าจะพูดแค่เรื่องแบบความหมาย ประวัติของทาโร่ อะไรอย่างนี้เฉยๆใครรู้ว่าทำไมเขาทำแบบนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ แต่ว่ามันตลกดีมันแปลกอะคือปกติมันต้องทวนเข็มเนาะ ถ้าเป็นจักรราศีสำหรับคนที่เรียน astrology มา แต่อันเนี้ยเขา เป็นตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ไม่ได้เริ่มที่ราศีเมษด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรนิดนึงที่เปิ้ลให้สังเกตกันไว้ก็แล้วกันนะคะต่อมาเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ หน้าไพ่ก็จะเป็นเหมือนแบบ ฟลอยทองนะคะ ตัวหนังสือก็เป็นสีทอง แล้วก็มีกรอบสวยงามเป็นแบบเป็นสไตล์แบบวิกตอเรียนสไตล์แบบสวยงามเลยนะ The Fool น่ารักมาก Magician หลายๆใบนะเปิ้ลมองว่ามันจะมีความมืดเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ย Magician มันก็จะค่อนข้างมืดหน่อยเนาะ ฮะ High Priestess สวยมากเลยค่ะ มีเสา มีพระจันทร์Empress Emperor ใครที่ไม่ชอบไพ่แนวสีมืดๆก็อาจจะไม่ชอบเนอะ บางใบก็จะมืดไปนิดหนึ่ง เปิ้ลคิดว่าเป็นอย่างนั้น Hierophant แต่ว่าด้วยความหน้าไพ่สวยมาก เราก็เลย เนี่ย The Lover สวยมากเห็นปะ เราก็แพ้ความทอง ความดำ แล้วก็ความวินเทจอยู่แล้วเนอะ เราก็ให้อภัยกับความมืด Chariot เนี่ยมีม้าตัวเดียวหรือเปล่า ปกติ Chariot จะมีม้า2ตัวนะ นี่มีม้าตัวเดียว โอเค Strength Hermit Wheel of Fortune สวยงาม ปกติถ้าเกิดว่าเป็น Rider Waite เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปวัว เป็นรูปแบบนกอินทรีอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้เขาก็ใส่เป็นราศีลงมาเลย นะ ราศี fixed sign Justice สวย พูดคำว่าสวยเปลืองเล็กน้อยนะฮะ Hangman Death ว้าว เอ๊ะ เก๋ไหม Temperance Devil ว้าว The Tower The Star The Moon เป็นน้องหมากำลังเดินแบบ บนก็เลยนะ ดินแตกระแหง หน้าไพ่ก็จะมีความต่างกับ Rider Waite พอสมควรเนาะถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย The Sun สวยงาม ว้าว Judgment น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> The World ก็คล้ายๆกับ Wheel of Fortune เนาะเป็นสัญลักษณ์ Fix Sign อยู่รอบๆเหมือนกัน Visionary นี่ไพ่พิเศษเนาะเพราะนี่เรา22ใบนี่เป็นไพ่วิเศษไพ่พิเศษVisionary เป็นกล้องส่องทางไกลเนาะแล้วก็อะไรเนี่ย Maestro มีไพ่พิเศษ2ใบเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมี80ใบป่ะ มาไพ่ไม้แล้วค่ะ Minor Arcana ไพ่มันไม่ได้ติดกันนะแต่เวลาหยิบขึ้นมามันอาจจะดูติดกันนิดนึง Ace of Wands สวยงามค่ะ2ไม้ อันนี้แทนที่มือหนึ่งเขาจะถือลูกโลกเนอะเขาก็เอาลูกโลกมาอยู่บนไอ้นี่เลย แล้วก็ถือข้างเดียวด้วยอีกข้างหนึ่งแหมเท้าเอว เนี่ยมันก็จะมีความต่างกับ Rider Waite เพราะฉะนั้นถ้าเราตีความตามหน้าภาพเนี่ยแปลว่ามันก็จะมีความหมาย in detail เล็กน้อยที่มันมีความแตกต่างกันอันนี้เป็น3ไม้4ไม้ มีความเป็นคู่รักมากๆ5ไม้6ไม้ เป็นไม้อยู่แค่ตรงนี้นะเนี่ยหาไม้ไม่เจอใช่ไหมเนี่ยนี่ดูดิไม้อยู่นี่ <laughs> แล้วก็เป็นแบบนักรบแล้วก็มีช่อมะกอกอยู่บนศีรษะ7ไม้8ไม้9ไม้ เราจะอ่านแบบ Rider Waite เป๊ะๆก็ได้นะมันก็ไม่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่สามารถอ่านได้ Page of Wands น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมความภาพวินเทจเนาะ อัศวินถือไม้ Queen ถือไม้ ยังคงมีน้องแมวนะแต่ว่ามี2ตัวเลยมีแมวดำแล้วก็มีเนี่ยมีแมวสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง Queen ถือไม้เขาต้องมีแมวเนาะ ความลึกลับKing of Wands นี่มีสิงโตเลยจ้าสวย เหรียญบ้างมา1เหรียญ 2เหรียญดูแบบยืนไม่นิ่งก็จะกลิ้งอยู่นะ3เหรียญ โอเคพูดคุยหารือ4เหรียญ อันนี้3เหรียญอยู่ตรงนี้แล้วก็ถือขึ้นมา1เหรียญ ต่างจาก Rider Waite ปกติที่มันจะมีเหรียญแบบเหยียบเหรียญแล้วก็มีหัวอยู่ในแบบมีเหรียญอยู่บนหัวอะไรอย่างงี้เนาะอยู่ที่ตัวอะไรแบบนี้อันนี้คือเหมือนแบบ ไม่เหมือน5เหรียญ โอเค6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญอันนี้เป็น10เหรียญที่แบบนั่งอยู่คนเดียวเนาะ ถ้าเกิดเป็น Rider Waite ปกตินี่ก็จะเป็นแบบคนเยอะแยะมีแบบ คนแก่มีพ่อแม่ลูกมีน้องหมามีอะไรอย่างงี้ถูกปะ โอเค10เหรียญ Page of Coins นะคะเด็กถือเหรียญมา อัศวินเหรียญ ควีนเหรียญ คิงถือเหรียญ1ดาบสวย2ดาบ ยังคงเลือกไม่ได้3ดาบ4ดาบ5ดาบ อันนี้เหลือคนเดียวแล้วเนาะนั่งเฉยๆ6ดาบเนี่ยเห็นไหมบางใบมันก็จะมืดมืด7ดาบ หัวขโมย8ดาบ เนี่ยมืด9ดาบ10ดาบ เด็กถือดาบ อัศวินดาบ ควีนดาบ คิงดาบ ถ้วยค่ะ1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย 4ถ้วย บางใบก็เหมือนกับหน้าไพ่ไรเดอร์เวทมาตรฐานเนาะ บางใบก็เปลี่ยนเล็กน้อย 5ถ้วย 6ถ้วย 7ถ้วย 8ถ้วย 9ถ้วย 10ถ้วย เด็กถือถ้วย อัศวิน ถือถ้วย ควีนถือถ้วย สวยนะ คิงถือถ้วย โอเค ทั้งหมดมี 80 ใบนะคะ ขนาดก็มาตรฐานนะ เดี๋ยวเทียบกับ Rider Waite ปกติให้ ว่าขนาดมันเป็นยังไง หยิบขึ้นมาใบแรกเป็น2ถ้วยเลยนะ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ ก็ขนาดไซส์ใกล้เคียงกันนะคะ กับ Rider Waite ที่เป็น Smith Waite เนาะ ที่เปิ้ลชอบใช้ นะ ใกล้เคียงกันมากค่ะ อาจจะเล็กกว่าในเชิงความกว้างเล็กน้อย ซึ่งก็น่าจะง่ายต่อการจับมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ ลองสับดูค่ะ โอเค สับได้ไม่มีปัญหา ความหนา ก็มาตรฐานนะ เปิ้ลรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูมาตรฐาน ไม่ได้ดูแบบ แปลกตาแปลกอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ ความหนาไม่ได้บางจนเกินไป แบบไซส์มาตรฐานเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเรา สับได้ปกติ ดูซิว่าจะกรีดได้ไหม โอเค โอ้ ฝืดมากเลยอะค่ะ หนืดอะ เกี่ยไม่ไป ปกติผ้าอันเนี้ยของเปิ้ลอะจะแบบ เนี่ย ฝืด <laughs> บอกบางสำรับเนี่ยปรื๊ดเลยนะ อันนี้ไม่อะ อันนี้มันหนืดหนืดอะ หนืดหนืด หนืดหนืดหน่อยเนอะ มา ไพ่ ลักษณะเด่นของสำรับนี้แล้วกันเนอะ อยากจะดูแบบสำหรับคนที่อยากจะสั่ง มาใช้เนี่ยควรจะมีไหม เคยนะ จุดเด่นของไพ่สำรับนี้คืออะไรนะคะ เนี่ยขอดูหน่อยค่ะ จุดเด่นของไพ่สำรับนี้คืออะไร โอเค ปึ้ง สามไม้ มี vision ด้วยนะ นี่1ถ้วย โอเค น่าจะทำนายในเรื่องความรักได้ดี แล้วก็มองวิสัยทัศน์เนาะ ไอการที่มันมีวิสัยทัศน์มองการไกลแบบนี้ มันก็มองว่าสามารถทำนายอนาคตได้ดีนะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการมองการไกลหมดเลย แปลว่าสามารถทำนายในเรื่องของอนาคตได้แม่นยำ แล้วก็น่าจะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วยนะนะสำหรับนี้เนอะเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องแบบนี้ โอเค เนื่องจากว่าเปิ้ลทำรีวิวไพ่สำหรับนี้ใกล้วาเลนไทน์เราก็มาเปิด pick a card ให้เลยเนอะสำหรับวาเลนไทน์นี้ว่าไพ่อยากจะ เล่าเรื่องราวความรักอะไรของแบบคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ก็แล้วกันเนอะให้แบบสัก3กองว่าความรักในช่วงวาเลนไทน์นี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เลือกเลข1นะมา1ใบพอความรักจะเป็นยังไงคะ Queen of Swords ระมัดระวังการหึงหวงหรือการที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะเราก็จะมีความมีกำแพงพอสมควรเนอะ Queen ถือดาบที่เนี้ยเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่มีสเปคสูงถ้าเกิดคุณโสดอยู่เปิ้ลก็คิดว่า คุณก็น่าจะมีความชัดเจนในตัวเองเนาะบางทีเราอาจจะแบบยังโสดอยู่อยากจะหาคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราอยากมีคู่จริงๆไหมเราอาจจะต้องคุยกับตัวเองก่อนเนาะถ้าอยากมีจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องลดกำแพงในใจลงนิดหนึ่งเนาะแต่ใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องการประชดเรื่องการแบบมีปากเสียงอะไรเงี้ยกับคนรักเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันจะอึมครึมนะเพราะฉะนั้นก็นิดนึงอันนี้คือเป็นคำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่เลือกเลข1ก็แล้วกันต่อมาเลข2ค่ะคนที่เลือกเลข2 แมสโท เราอาจจะต้องมีการควบคุมในการที่แบบว่าให้ความรักมันดำเนินไปซึ่งมันคิดว่าคุณน่าจะเป็นคน control หรือว่าคุมเกมในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้แล้วมันก็จะมีการบรรเลงเนาะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ conductor ใช่ไหมเป็นการบรรเลงเพลงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณก็จะไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะแต่ว่าโอเคมันจะมีคนนึงแหละที่เป็นคน control แล้วก็นำทางซึ่งมันมองว่าอาจจะเป็นคุณถ้าเรา นำพาบรรยากาศไปในทางที่ดีความรักของคุณก็จะมีบรรยากาศที่ดีแต่ถ้าเกิดเราแบบทำให้บรรยากาศมันเสียมันก็คิดว่าความสัมพันธ์บรรยากาศมันก็จะเสียเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักค่ะว่าเราอยากจะให้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคู่ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงก็ ให้ทำแบบนั้นก็แล้วกันเนอะนะต่อมาคนที่เลือกเลข3ค่ะเลขสุดท้ายนะมาThe Moon มีความแบบ คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราโสดอยู่เราอาจจะมีความรู้สึกแบบยังไงดีนะอยากมีไม่อยากมี อะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็ยังมีความวิตกกังวลในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนคล้ายๆเจ้าสาวกลัวฝนอะไรเงี้ยถ้าเราอยากมีเราต้องถามตัวเองก่อนนะว่าอยากมีหรือไม่อยากมีถ้าอยากมีจริงๆเราก็อาจจะต้องเดินหน้าแล้วก็เหมือนทำตัวสดใสร่าเริงเนอะรักตัวเองแล้วเปิดเผยความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่แบบ enjoy กับชีวิตมีความรักตัวเองอะไรเงี้ย energy ดีๆมันจะนำพาซึ่งคนรักเข้ามาได้ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะอันนี้มันดูมีพลังงานของความอึมครึมเนาะโสดอยู่ก็แบบไม่รู้ว่าอยากมีไหมยังไงคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยเนาะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันก็อาจจะยังมีความคลุมเครืออยู่อาจจะคิดถึงมีความเหมือนแบบยังไม่ชัดเจนมีความวิตกกังวลสูงอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจสบายๆค่ะความสัมพันธ์นี้มันยังอีกยาวไกลเป็นใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนในระยะเวลาอันไกลส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันไปเนี่ยก็ กลับมาปรับความเข้าใจกันค่ะความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อนะแต่ว่ามันอาจจะต้องรอเวลาในการเคลียร์คุณอาจจะคิดเยอะคิดมากมากเกินไปก็ได้เนื่องจาก The Moon เป็นไพ่ของความมืดเนาะบางทีมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่เราวิตกจนเกินไปก็ทำให้เราทุกข์เกินกว่าเหตุได้ นะอยู่กับปัจจุบันค่ะแล้วเราจะได้มีความสุขบางทีไปนอยกับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เสียเวลาผ่านไปทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขนะคะอะพลังงานประมาณนี้ให้กับวันวาเลนไทน์แล้วก็การทำรีวิวไพ่สำรับนี้ของเปิ้ลด้วยใครสนใจหรือใครชอบก็ไปตามกันได้มีหลายร้านเลยที่ขายไพ่สำรับนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจกันแล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย